นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมถอดบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM สองจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานี ได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM สองจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นณสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานี แต่เนื่องจากปัจจุบันค่ะได้เข้าสู่ฤดูฝน ประกอบกับสถานการณ์ในพื้นที่พบว่าภาพรวมของไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ได้คลี่คลายลงแล้วในทุกพื้นที่ค่ะ จึงขอยุติการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมได้สรุปผลการปฏิบัติงาน กิจกรรมโดดเด่น ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ แนวทางแก้ไขเพื่อนำมาปรับปรุง การดำเนินการและกำหนดยุทธศาสตร์และมาตรการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ร่วมกันพิจารณาโครงการป้องกันและแก้ไขมลพิษจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีอีกด้วยค่ะ